สวัสดีพี่น้องชาว Socialcam นะคะ โอ้โห คือ นี่อยู่ต่างบ้านต่างเมือง แล้วก็มีเรื่องทุกข์ใจมาก แล้วไม่รู้จะปรึกษาผู้ใด ฉะนั้นแหละก็เลยต้องแบบ นี่แหละเรามีญาติพี่น้องอยู่ในออนไลน์ต่างๆ แล้วก็นะขอสักหน่อย พี่เคมีเรื่องทุกข์ใจเรื่องหนึ่ง ซึ่งมันแบบมันมันมันคิดไม่ออกอะ่ะ แล้วถ้าใครรู้นะ ช่วยเม้นบอกข้างล่างนี้ให้หน่อยนะ จะได้แบบ คือนอนหลับอ่ะจะได้นอนหลับฝันดีเนี่ยเพราะนึกไม่ออกมาคืนหนึ่งแล้วแล้วมันก็นอนไม่หลับนะคะตาก็ดำมันหมีแพนด้าเลย อ่ะเดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะ ถ้าใครรู้ว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร เม้นบอกเลย เม้นบอกเลย จะกระโดดกัดหูทีนึง <laughs> อ่ะ เอาเลยนะ Let's go ตึงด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 ึงตึงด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 ึงตึงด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 ึง Gonna gonna leave it I'm gonna feel you I'm gonna leave it I'm gonna feel you ตึงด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 ึง Let's go นะฮะแล้วก็มีมีอีกเนื้อหนึ่งท่อนฮุกท่อนฮุก I got to get to get to get to inside จะกูมา get to get to and my way I got to get to get to get up inside มัน alone inside นะ High my world หายเหมือนนาโลดึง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 ใครรู้บ้างทีนะว่าว่าทุกใจ